เรื่องว่าการทำคลิปเอาแบบแบบง่ายๆง่ายๆและใช้เวลาสั้นๆเอออยากรู้ไหมอ่าอยากรู้ว่าพิมพ์เลขหนึ่งมาอ่าเดี๋ยวจะบอกเวลาทำคลิปเอาแบบใช้เวลาสั้นๆแล้วก็แบบ เออเอออาจารย์สมัยบอกใช่ค่ะเอาแบบ ใช้เวลาสั้นๆง่ายๆทีเดียวเลยสามสิบห้าคลิปอ่าอาจารย์ลี่บอกเลขหนึ่งมาอ่ามีท่านไหนอยากอยากจะรู้ว่าทำคลิปยังไง อ่าอ่าอ่าคุณนาเดียก็บอกว่าเลขหนึ่งมาละอ่าใครอยากอยากอยากจะรู้เทคนิคเคล็ดลับไหมว่าการทำคลิป ให้แบบง่ายดายใช้เวลาน้อยๆนะเออและประหยัดเวลาแล้วเราจะได้ไปทำอย่างอื่นอีกเยอะแยะอย่าไป ใช้เวลาทำคลิปนานเกินไปน่า พี่จุกให้เลขหนึ่งสี่ตัวเลยนะอาจารย์สมัยเลขหนึ่งอ่ายินดีมากเลยนะเอางี้แล้วกันนะ เอาง่ายเวลาการทำคลิป เนาะอ่าการคลิปมันมีสองวิธี เอ่อสองวิธีนะหนึ่ง คลิปตัดจาก การไลฟ์สดเรา นะสอง เกิดจากการ ทำคลิปแยกต่างหากเนาะอืม วิธีทำคลิป เอาเป้าหมายก่อนเนาะเออเป้าหมายคืออะไรครับ เดี๋ยวนี้การทำคลิปมีการที่เราจะโพสต์ไปหน้าหน้าใน TikTok TikTok เขาก็จะมีมีอัลกอริทึมนะสิ่งที่เขาจะมาดูว่าคลิปของเรานี่มีคุณภาพแค่ไหน สำคัญฮะหนึ่ง แล้วตอนนี้อัลกอริทึม ในเรื่องสายความรู้เขาก็ให้เวลาการออกคลิปเนี่ยให้นานขึ้น อ่าเป็นเมื่อก่อนได้แค่สามนาทีอ่าเมื่อแรกๆก็คือสิบห้าวิก่อนเป็นหนึ่งนาทีแล้วเป็นสามนาทีเดี๋ยวนี้เขาให้ถึงสิบนาทีต่อหนึ่งคลิปนะ แล้วอนาคตจะเป็นหนึ่งชั่วโมงแล้วนะอนาคตแต่ยังมาไม่ถึงเนาะเอาตรงแค่สิบนาทีก่อนถ้าท่านไหนจะทำคลิปแบบเป็นสายความรู้แบบเข้มๆนะสิบนาทีเอออย่างเช่นผมนี่แหละแต่ท่านก็ชียังแบบเพิ่งเข้ามาใหม่ก็เอาแค่สักหนึ่งนาทีหรือสามนาทีพอเนาะเออไม่ต้องเอายาวมากนะฮะเอาแบบคลิปสั้นเอาแบบเนื้อเนื้อโดนๆนะนะเอาคลิป ที่จะให้มันเกิดไวรัลได้นะเออคือตอนนี้ TikTok เขาจะมีการนำส่งคลิป หนึ่ง เอ ไอ เขาจะใช้ในเรื่องของเวลา เพราะ เอ ไอ มันเป็นหรือมันเป็นหุ่นยนต์อ่ะนะเป็น robot อ่ะ เออเขาจะมีการตั้งค่าเขาจะจำ จำหน้าตาเราอ่ะ เออเป็น ไอ ดี ของ TikTok ไปเลยนะ เขาจะเก็บข้อมูลเราหมดเลยหน้าตาอย่างนี้น้ำเสียงอย่างนี้เวลาเราพูดอะไรแล้วเขาจะดูที่นี่ดูที่โปรไฟล์เราดูที่อ่า bio เราเขาจะจดจำทั้ง bio ทั้งโปรไฟล์ทั้งหน้าตาเราหมดเลย เอ ไอ จำหมดทุกอย่างเลยสแกนปึ๊บเขารู้เลย พอเขารู้เราหน้าตาอย่างนี้ปุ๊บเนื้อหา bio เราเป็นอะไรนะเรียบร้อยหนึ่งนะ เออ robot เขาจะจำมันหมดแล้วสองต่อมา เวลาเราจะโพสต์คลิป เอ ไอ มันจะตั้งเวลาว่าเราจะโพสต์เวลาไหน เออ สมมติว่า ผมโพสต์อย่างเงี้ย ตอนนี้ผมโพสต์อ่าเป็นห้า ห้าเวลาละ ห้า ห้าคลิป อาทิตย์ที่อาทิตย์เมื่อวานนี้อาทิตย์ที่แล้วนี่เอ่อ เอ่อสัปดาห์ที่แล้วผมโพสต์แค่สามคลิป ตอนนี้ผมเริ่มสตาร์ท สตาร์ทแล้ววันนี้นะ จะเป็นสัปดาห์ที่จะต้องโพสต์ห้าคลิปทำไมต้องห้าคลิปเนาะเดี๋ยวอธิบายฟัง คือการโพสต์น่ะ เอ ไอ เขาจะจดจำค่าเวลาเรา หนึ่งเขาสแกนเราปื๊ดหมดเรียบร้อยนะเออเสร็จแล้วเราโพสต์ อย่างผมเนาะผมจะโพสต์เวลาหกโมงเช้า นะเออแล้วก็สิบเอ็ดโมงเช้า แล้วก็ ห้าโมงเย็น เออสามคลิปนะเมื่อเมื่อที่ผ่านมานะที่ผ่านมา อ่าเออตอนนี้ผมก็ปรึกษาโค้ชว่า ผมอยากได้อ่าให้มันสำเร็จเร็วๆ จะให้โพสต์ให้ถี่ขึ้นได้ไหมก็ว่าได้แต่อย่าให้เกินห้าคลิป ในหนึ่งวันนะ ให้ห่างกัน ไม่ต่ำกว่าให้ไม่ต่ำกว่าสองชั่วโมง ให้ดีก็คือสองสามชั่วโมงได้ ตอนนี้ผมเลยโพสต์แบบหนึ่ง หกโมงเช้า แล้วก็สิบเอ็ดโมงเช้าแล้วก็บ่ายโมงนะแล้วก็ห้าโมงเย็นแล้วก็ทุ่ม ห้าคลิป ห้าครั้งผมโพสต์นะตอนนี้นะผมทำละผมเริ่มทำวันนี้แล้วนะเนี่ยตอนนี้วันที่ผมทำละห้าคลิปทำไมถึงว่าครบเยอะขนาดนี้อ่ะ ตอนนี้ TikTok เขาปรับอัลกอริทึมใหม่ เขาจะส่งคลิปหลังจากเราโพสต์ปุ๊บเนี่ยเขาจะส่งให้กับ เพื่อนผู้ติดตามเราก่อน เออนะเสร็จแล้วอีกอันนึงเขาจะส่งให้ตรงหน้าฟีดเราเลย นะ เสร็จแล้วไอ้เพื่อนติดตามกับหน้าฟีดเราซึ่งเป็นเพื่อนที่อ่าเรายังไม่เป็นเพื่อนยังไม่เป็นผู้ติดตามเราอ่ะ เออตรงหน้าฟีดอ่ะเออเหมือนกับไปโชว์โชว์เขาจะไปนำส่งโชว์ให้เห็นอ่ะเออใครสนใจคลิปนี้ไหมอ่ะเอออย่างเงี้ยทีนี้ไอ้สองอันเนี่ยเอามารวมกัน แล้วเขาจะดันเรา กรณีสายความรู้เขาเริ่มเริ่มให้ตรงนี้มาแล้วนะเพราะนั้นสายความรู้เขา เปิดช่องให้เรายิงยิงสองเขาจะ ไปส่งคลิปให้เราสองอันเลย เห็นภาพไหมฮะอันนี้คือผู้ติดตาม ไอ้ตัวตัวไอ้ตัวหน้าฟีดมันจะมีคนเยอะหน่อย มีคนเยอะกว่าผู้ติดตามเพื่อนเราอะนะอ่าเสร็จแล้วก็จะมีถ้าเกิดว่า ทั้งเพื่อนเราทั้งผู้ติดตามของเราเนี่ยในหน้าฟีดเราเนี่ย มีการปฏิเขาเรียกว่ามีสายสัมพันธ์มีการตอบโต้มีการกดใจให้กันและกันมีคอมเมนต์ให้กันและกันมีอ่ามีการแชร์ให้กันและกัน มันจะเกิด นี่ฮะจำนวน มากเท่าไหร่ มันจะเกิดเขาจะดันให้เป็นอยู่เป็นไวรัลให้เราเลย เขาจะยิงให้แบบโอ้โหกว้างขึ้นเนี่ย พอนึกไหมเขาบอกว่าคลิปของเรามีคุณภาพ เมื่อเรามีคุณภาพปุ๊บ TikTok ดันออกไปมันมันจะเกิดไวรัลทันทีเลย นะเนี่ยสำคัญ ถ้าคลิปเรามีคุณภาพนะเขาอยากเป็นไวรัลมันจะสร้างเป็นไวรัลให้เราใหญ่ขึ้นอ่ะ เออนะเห็นภาพยังเพราะนั้น ผมก็บอกว่าเอางี้กันผมก็เริ่มเริ่มคุยกับโค้ชว่าเออจะออกห้าคลิปนะผมก็จะทำห้าคลิปเลยเออนะเป้าหมาย สัปดาห์หนึ่งก็ตกอยู่ห้า เจ็ด สามห้าคือสามสิบห้าคลิปต่อหนึ่งสัปดาห์เราต้องทำแบบนี้ นะสามสิบห้าคลิปต่อหนึ่งสัปดาห์